โอเคครับ ก็กลับเข้ามาสู่ซีซั่นถัดมาแล้วนั่นเองเนาะ ซีซั่นที่ สามสิบสี่ นะ ตอนนี้เราอยู่เกม ไอเดน มาถึง สามสิบสี่ ซีซั่นนั่นเองเนาะ ถือว่ายาวนานมาก ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะอยู่มาถึงตอนนี้ <laughs> เป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะ ซีซั่นตั้งแต่ช่วงแบบอันนั้นอะโจเซฟเข้าแรกๆอะใครไม่รู้ก็ไปดูเอาอะช่วงโจเซฟเข้าแรกๆผมเล่นสมัยนั้นอะ เอ่อถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปีแรกที่มันเปิด มันเปิดตัวประมาณสิงหา สองพันยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดผมเล่นเอ่อ ธันวา สองพัน เอ้ย ตุลา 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 สองพันยี่สิบ เออ แต่ว่าผมทำ ไอ ดี นั้นหาย ก็เลยสมัคร ไอ ดี ใหม่ ก็คือ ไอ ดี นี้แหละ ไอ ดี ปัจจุบันใช้มาตั้งแต่ สองพัน สองพันยี่สิบ ต้นช่วงประมาณพฤศจิ เออ เอามาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ไต่นานนะ คุณก็จะเห็นว่าผมหายไปนานมากเลยนะ ช่วงที่พีคสุดก็คือช่วงประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สองพันยี่สิบเอ็ด ผมขึ้นไป หกสิบห้า ดาว จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ ติด top ประมาณ แปดร้อย ด้วยนะ ประมาณ แปดร้อย ของเซิร์ฟเลยสมัยนั้น ถือว่าไต่กันโหดมากสมัยนั้นอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ สองพันสิบแปด เหรอ เกมนี้มันเอ้ย เกมนี้มันไม่ได้ สี่ ปีเหรอ เกมนี้มันเท่าไหร่อ่ะ อืม เกมนี้มันเกือบ เกมนี้มันปาเข้าไปนี้ ปีที่หกแล้วนะเนี่ย เออ หก ปีแล้วนะเกมนี้ผมไม่คาดคิดเลยว่าไอเดนจะอยู่มาถึง หก ปีนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยผมเล่นช่วงประมาณซีซั่นนี้ จริงๆผมจะเล่นช่วงประมาณซีซั่นที่สอง ก็คือช่วงประมาณเดือนที่สิบ อ่า สองพันสิบแปด นะ แต่ว่า ไอ ดี นั้นหายเนาะ ผมก็จะไม่ได้อยู่ สอง ซีซั่นนั่นเองนะ ที่เหลือผมทันทุกซีซั่นหมดนะ ไอทีซีซั่นที่ว่างๆไว้อะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าผมไปไต่อีก ไอ ดี หนึ่ง เออ แล้วก็ช่วงประมาณเนี้ย ซีซั่นที่ สามสิบสอง กับ สามสิบเอ็ด เนี่ย ผม อ่า ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง เนี่ย ผมหมดไฟก็เลยไม่ได้ค่อยได้ไต่นะ ก็เพิ่งกลับมาไต่นะ เออ อันนี้ก็เป็นสถิติเนาะ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ เดี๋ยวไว้ผมจะมาสอนนะว่าเล่นซังเกลียยังไง แล้วก็เล่น อ่า นอตันยังไงนะ ตอนนี้ก็รีมาเหลืออยู่ <laughs> อยู่เสือเขี้ยวดาบ แต่ว่าพวกนี้ขึ้นกันไวมาก มึงดูดิ เขาขึ้นกันไปถึงนี่แล้วอ่ะ ไวป้า ยี่สิบแปดตานะ ยี่สิบแปดตา เพราะว่าเพิ่งรีเมื่อวานเองนะ แล้วคือกูก็ต้องกลับไปไต่ใหม่หมดเลยเหรอ หืม เอาไงอ่ะ กลับไปไต่หมดเลย <laughs> ผมต้องกลับไปไต่หมดเลยเหรอ ไหนดูดิซีไหม โอเค แสดงว่าผม เมื่อวันนั้นอะผมแคปไปก็อันดับประมาณ เก้าร้อย ก็น่าจะต้องไต่สัก ระยะเลยแหละ ผมดูก่อนว่า เอ่อ top ร้อยมันติดเท่าไหร่อะ top ร้อยอยู่ประมาณ พันหกร้อย นะ โดยส่วนมาก tier C จะห่างจาก top ร้อยประมาณ ถ้าอันนี้เอาแบบว่าช่วงต้นซีซั่นจะประมาณไม่เกิน สองพัน นะ ก็จะประมาณ สองพัน เท่าไหร่ได้อะ สองพัน ประมาณเกือบๆประมาณ สามพัน น่าจะติด tier C ได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมค่อยไปไต่เนาะ ช่วงต้น C ไม่ค่อยอยากไต่เท่าไหร่ เบื่อด้วย อยากพักให้ตัวเองหน่อย โอเคครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมมาดูก่อน มีอะไรมาใหม่บ้าง ก็จะมีทางด้านของ skin ไวโอลินนั่นเองเนาะ แล้วก็มี skin มาใหม่ของทหารรับจ้างเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ซีซั่นเก่านะ มันเอาของมาขายแล้วเครื่องประดับอะ ของซีซั่นที่แล้วก็มีออกมาขายนะ ใครอยากไปจับจองเป็นเจ้าของก็ทำการอัญเชิญกำเกลือม่วงอันแสนสวยงามไปจองกันได้นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาทอยเต๋าเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ผมอัดมานานแล้วยังเนี่ย มันไม่รู้ว่าอัดมากี่นาทีไง skin ประจำซีซั่นนี้เป็นของอ่า Postman นั่นเองนะครับ ลูกแก้วก็จะเป็นของอ่าตัวละครอย่าง Embalmer The Shadow แล้วก็ทางด้านของอ่านักสืบสวนอัคคีภัยนะ ผมรู้สึกว่า patch หลังๆเนี่ยอ่าตัวละครจะไม่ได้ออกมาบ่อยเท่าไหร่นะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ แต่ว่าโอเคแหละ ตัวละครมันค่อนข้างจะอ่ามามา skill การตัวละครหลังๆมันจะมาแบบค่อนข้างเอ่อเป็นสายเขาเรียกอะไรสายคุมเขาเรียกพูดไม่ถูกอะแต่ว่า skill อะมันค่อนข้างแหวกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะผมว่าผมชอบดีนะ แต่ผมยังไม่เจอ skill อ่าล่องหนแบบแฝงตัวเข้าไปอยู่กับ sur อะไรแบบนั้นทีนะ <laughs> น่าจะมีนะแบบเออ skill ที่สามารถปลอมตัวเป็น sur ได้อะไรแบบนั้นนะ hunter อะไรแบบนั้นนะเออผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าสนใจอยู่ แต่ไม่รู้เขาจะทำออกมาไหมนะ โอเคครับหกเมื่อกี้ทอยไปมีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ลูกนะ ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนั่นแหละเนาะก็ cross o ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าจะขาย ไอ ดี สัก ไอ ดี นึงก็น่าจะเป็นอีก ไอ ดี นึงนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ขาย ไอ ดี นี้คงไม่ได้ เพราะว่า Personal Fight มันเพิ่งมาเนาะอย่างที่ใครทุกคนทราบครับ แต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเอ่อการ cross over มาได้แค่ สอง ครั้ง แต่ไม่นานมานี้นี่เองเขาก็ทำการ cross over ครั้งที่ สาม เนาะไม่ใช่ Personal Fight ด้วยจำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าจำได้ว่าไม่ใช่ Personal Fight แต่ว่าอะไรสักอย่างนึงแหละ cross over ครั้งที่ สาม หลังจากนั้นแล้วก็เอ่อ Personal Fight ก็ตามมาเลย อ๋อ จุนจิอิโต้นะ จุนจิอิโต้นี่คือมาแบบขายครั้งที่ สาม แล้วนะจำได้จำได้ แล้วก็ต่อด้วย Personal Fight เลย ซึ่งตอนนี้มันเป็นการฉีกกฎแล้วว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่าไม่จำเป็นว่า สอง ครั้งแล้วจะไม่มาเลยนะ มาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเกิดเกมคิดว่ามันมีโอกาสทำกำไรให้เขาได้ เออ ต้องพูดอย่างนี้ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดมันคุ้มสำหรับค่าลิขสิทธิ์เขาเขาก็จัด เออ พูดตามนั้นเลยเนาะ ก็ตอนนี้ก็สำหรับใครที่เล็งๆ crossover ไว้นะครับ ก็สามารถ อ่า ลุ้นลุ้นไปแบบลุ้นไปด้วยกันได้ว่าเผื่อ crossover ของคุณเนี่ย ถ้ามีคนสนใจเยอะมีโอกาสกลับมานะ อย่าง Personal Fight เนี่ยคนค่อนข้างสนใจเยอะเลย ก็คนก็เลยแบบเขาก็เลยเอากลับมานะ ผมก็เลยกะว่าจะขายอันนั้นดันกันรอนปะ เออ ดันกันรอนปะ ใช่ ดันกันรอนปะของ skin อันนั้นอะ คาโมโคระอิซุรุอะ ของนอตันอะ ผมวางแผนว่าจะขายอยู่นะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะขายช่วงไหนดี ถ้าใครสนใจก็สามารถ อ่า ลองพิมพ์มาคุยกันได้นะ ว่า เออ สนใจ ไอ ดี แล้วเดี๋ยวผมค่อยทำรีวิวอีกทีนึงให้นะ เพราะว่าผม อ่า ไม่ใช่อะไรหรอก ตั้งทิ้งไว้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอะนะ เอาตังค์มาไว้ดีกว่าเนาะ เผื่อได้ใช้แบบ อ่า ทำอย่างอื่นต่อด้วยนะ อะไรมาเป็นแถวเลย <laughs> มาเป็นแถวเลย โอ้ ผมยังไม่โหลดเพลงทีอะ ผมไม่ได้โหลดนะ ไม่ใช่ว่าไม่อะไรหรอก แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องโหลดมากมายขนาดนั้น โอ้โห เกลือ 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 เกลือจริงๆ อ่ะ นี่เกลือเลยดูออก ให้สังเกตตรงมุมขวานะ ถ้าเรากดแล้วมันเพิ่มแสดงว่า เออ เราได้เกลือ โอเค นี่ยังไม่มีที อันนี้ผมตั้งค่าได้อะ ได้ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้นั้นทีนะ สกิน อันนั้น ผมจะลองสุ่มสักครู่หนึ่งแล้วกัน เกลือ อีกสักครู่แล้วกันนะ โอ้ย หมดตูดแล้ว เดี๋ยวผมเก็บจิ๊กซอว์ไว้เผื่อแบบอนาคตมันมีตัวอะไรมาได้ใช้เนาะ โอเค คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ เอ่อ ด้วยความที่ว่าผมทำช่องนู้นไปด้วยเนาะ ก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาดูช่องนี้เท่าไหร่ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนั่นเองครับ ก็จะพยายามหาเวลามาทำนะ เพราะว่าจริงๆผมก็เรียนไปด้วย แล้วก็ เอ่อ หางานพิเศษทำไปอยู่เรื่อยๆด้วย แล้วก็มาดูแลอีกช่องนึงอยู่อะ ก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาดูช่องนี้เท่าไหร่นะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ เอ่อ คอยติดตามช่องผมมาแล้วกันนะครับ อ่า คลิปเนี่ยก็ อ่า อาจจะพยายามลงไม่ให้ช่องมันร้างเกิน อาจจะสักเดือนหนึ่งคลิปหนึ่งอะไรแบบนั้นนั่นเองเนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ อ่า กำลังจะสอบนะ ช่วงนี้ก็กำลังจะสอบกันแล้วเนาะ ก็ขอให้พ้นให้โชคดีแล้วกันนะครับ ทำข้อสอบได้แล้วกันนะ บ๊ายบาย